พี่บูธ
คนที่ดูรอบที่แล้วก็ขำๆไปหน่อยนะ
ก็ไม่เหมือนเดิมไม่ใช่เหรอ
เปลี่ยนกางเกงเปล่า
ไม่ได้ ต้องไม่เปลี่ยน
น่าจะเป็นตัวเดิมเนาะ
จะได้ขับกับตัวเดิมอะ สดชื่น
อากาศกำลังดีน่านอน หมอนกับเสือไปก็ดีนะตรงนั้น
ปากซีด
อืม
ไม่ได้ทานเลยพี่
เราเองเรายังจะหลับเลยเนี่ยอากาศ
กินอะไรมาหรือยัง
ยังรอใบเลี้ยง ไม่มีทาง
ถามไบร์ทถามแทนแฟนคลับ
ซึ่งไม่มีทาง
ที่จะถามไบร์ทอะ ไบร์ทกินอะไรมาหรือยัง
ยังเลย
ไม่หรอให้แฟนคลับถามไม่มีใครถาม
อะไรเรื่องนิดนึง
หมอตั้งอะไรไปปะตั้งค่า
หน้าพี่สุไม่เอา
สงสัย มันไม่น่าจะเป็นสีนั้นนะใส่
นี่
เอาให้เต็มที่เอาฟัน32ที่ให้ครบ
ข้างแล้ว ชีวิตนี้อยู่ข้างตลอด จะลงไงที
จอน ไม่หลอก
จอนลอยจอนลอย
เอ๊ะทำไมไปฝั่งนู้นหมดเลยวะ
เออทำไมมันฝั่งโน้นเยอะ
มันกลมเลยว่ะ
มันเอียงข้าง
ครับ
เอาสิ โดนหน้าอกพี่ ขอบีบน้องนะ
อ่า
ไปไหมอะ
ไปไหน
รัวไปรัวไป
กองหน้า
ครับ
ขอโทษขอโทษนะ อุ๊ยขอโทษค่ะ มันเป็นความลงตัวที่แตกต่างกัน
มาลงตัวตรงตัวทุกที
เฮ้ยมันแมทกันไงพี่สุเห็นไหม
มาลงตัวตรงนี้ พี่ว่าไอ้วันไม่ได้เลย
มา
เหมาะสมไง
ต้องมารับ
ซื้อใหม่สิ
ยิ่งยันได้พอดีเลย
<laughs> ที่วางกล้องเลย พี่สุมันหนัก
กดด้านบนก็ได้ ฟันยัง
อย่าพี่สุอย่าเลย
หาที่วางกล้อง
เฮ้ยเมื่อย
เวอร์และอะไร
อะไร
น้อยหน่อยต้องหายา ทาแก้ปวดเมื่อย คลายกล้ามเนื้อ
ยังไม่กินข้าว พี่สุ
เอ้ย มียาคลายกล้ามเนื้อ ไปไป
โอ้ หัวลอยหัวลอย
หัวลอยเป็นไง
คืออะไรหัวเราะ
เออ